สวัสดีค่ะน้องๆกลับมาเจอกันใน Challenge เก่งศัพท์ใน 15 วันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วันที่ 14 แล้วนะคะ เป็นคลิปที่ 14 แล้ว โอ้โห เวลาผ่านไปเร็วมากเลยเห็นไหม ตอนนี้ถ้าใครแบบติวมาโดยตลอดเนี่ย ก็จะทำไปแล้ว 130 ข้อนะคะ วันนี้ก็จะติวเพิ่มอีก 10 ข้อก็เป็น 140 ข้อนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มติวเนาะ พี่ไอชาก็จะมีการพูดถึงโคดที่เป็นโคดที่ดีสร้างพลังใจใช่ไหมให้กับเราเนาะก่อนที่จะ ไปเริ่มเรียนนะคะ พี่ไอชาพอดีแม่กำลังออกกำลังกายอยู่ข้างๆเห็นแล้วตลกขอโทษ ก็เลยแอบหัวเราะพอดีแม่ทำท่าตลกมากอะ ทีนี้นะคะวันนี้วันที่ 14 ของเรามีโคดอะไรเพื่อสร้างพลังใจปลุกพลังจิตของเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่ไอชาจะเปิดใหญ่ๆน้องๆจะได้เห็นชัดเจนนะคะ วันที่ 14 อันนี้นะคะ โคดของเรามีอยู่ว่า you don't find the happy life you make it นะคะ โคดของเรามีอยู่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยโดยปกติแล้วเนาะก่อนที่พี่ไอชาจะแปลเนาะขอพูดเท้าความนิดนึงว่าเวลาที่เราพูดถึง happy life ชีวิตที่มีความสุขอะเราก็จะบอกว่าทำไมเลย เราต้องแบบทำไมเลยหาชีวิตที่มีความสุขต้องหาเงินก่อนต้องรวยต้องมีรถก่อนนะคะต้องมีแฟนก่อนถึงจะรู้สึกว่านี่คือ happy life แต่จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตที่มีความสุขเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่ชีวิตที่เราออกไปค้นหาแต่เป็นชีวิตที่เราสร้างมันขึ้นมาต่างหากน่าสนใจเนาะตัวนี้เขาบอก you don't find the happy life you make it นะคะเราเนี่ยไม่ได้หาชีวิตที่มีความสุขแต่แท้จริงแล้วชีวิตที่มีความสุขนั้นมันเกิดจากการที่เราสร้างมันขึ้นมานะคะด้วยตัวเราเองนั่นเองดังนั้นวันนี้นะคะเราได้ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขแล้วหรือยังลองถามตัวเองสินะคะแล้ววันนี้พี่ไอชาเห็นแม่ออกกำลังกายนะคะน่าจะเป็นสิ่งเล็กๆที่แม่ทำแล้วมีความสุขนะคะเพราะว่าแม่พี่ไอชาเป็นคนตัวใหญ่นะคะเป็นคนตัวใหญ่แล้วก็แกก็พยายามสรรหาวิธีออกกำลังกายเพื่อที่จะลดหุ่นอยู่นะคะช่วงนี้ถ้าน้องๆมีเทคนิคดีๆนะคะการออกกำลังกายสำหรับคนตัวใหญ่ก็แนะนำพี่ไอชาได้เนาะพี่ไอชาก็จะแนะนำให้แม่ทำต่อไปอ่ะวันนี้นะคะเรารู้โคดสร้างพลังใจของเราแล้วว่าเราจะต้อง สร้างชีวิตที่มีความสุขนะคะ ด้วยตัวเราเองเนาะ โอเค ดังนั้นวันนี้เราก็มาเริ่มนะคะ เราบอกว่ากว่าเราจะไปถึงทำไมเลยเป้าหมายได้นะคะ เราก็จะต้องลงมือทำนะคะ แล้วเราก็ต้องยอมรับว่าความล้มเหลวนะคะ failure นะ ความล้มเหลวภาษาอังกฤษเรียกว่า failure นะคะ ความล้มเหลวเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะ ถ้าเราอยากสำเร็จเราต้องยอมรับว่าเราจะต้องมีความล้มเหลวต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ แล้วเราอาจจะล้มเหลวหลายครั้งนะคะ จนกว่าเราจะถึงเป้าหมาย แต่เราไม่ยอมแพ้นะคะ วันที่ 14 ข้อ 131 ถึง 140 มาดูกันเลย ข้อนี้โจทย์ยาวนิดหนึ่งนะคะ น้องๆเขาบอกว่า the material material หมายถึง ในที่นี้นะคะ หมายถึงสื่อการสอน สื่อการเรียนการสอนนะคะ สื่อการเรียนการสอน เขาบอกว่าสื่อการเรียนการสอนเนี่ย มัน up to date นะคะ เขาขีดเส้นใต้คำว่า up to date ตัวนี้ แปลว่าตรงนี้เราต้องตอบนะว่า ช้อยไหนเอ่ยที่มันตรงกับ up to date up to date แปลว่ามันทันสมัยนะคะ มันทันเหตุการณ์นะคะ as is feasible in any textbook เขาบอกสื่อการเรียนการสอนเนี่ยถูกทำให้ทันสมัยนะคะ ให้มากที่สุดเลยเท่าที่เป็นไปได้ คำว่า feasible ตัวนี้มีความหมายเหมือนคำว่า possible นะคะ แต่ว่าเป็นไปได้ ก็คือทำให้ทันสมัยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลย ไม่ว่าหนังสือเล่มไหนนะคะ textbook แปลว่าหนังสือเรียน ตำราเรียน And most chapters นะคะ chapters แปลว่าบทเรียนนะคะ แล้วก็บทเรียนส่วนใหญ่เนี่ย provide references up to ทำไมเลย 2020 หรือ 2020 นะคะ เขาบอกว่าแล้วก็ chapter บทเรียนส่วนใหญ่เนี่ย ให้นะคะ provide แปลว่าให้ references แปลว่าอ้างอิงนะคะ อ้างอิง ให้อ้างอิงเนี่ยจนถึงปี 2020 เลย พูดง่ายๆว่าทันสมัยนะคะ ไม่ใช่เอาอ้างอิงแบบปี 1900 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบว่าเมื่อ 100 ปีก่อนมานะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้ทันสมัยเนาะ ข้อที่ 131 up to date ทันสมัยตรงกับคำว่าอะไรเลยที่แปลว่าเป็นปัจจุบันทันสมัยนะคะ ไม่ตกยุคนะคะ ก็ตรงกับ recent นะคะ ที่แปลว่าไม่นานมานี้นะคะ ไม่นานมานี้ ปัจจุบันนั่นเองนะคะ ความหมายของมันก็คือตอบข้อ A น้องๆ ทีนี้เราต้องแปล choice อื่นด้วยเนาะ คำว่า fast นะคะ ถ้า fast เราบอกว่าเป็นกริยา fast สามารถแปลได้ว่าอดอาหารนะคะ fast ดังนั้นการ fasting ก็คือการอดอาหารนั่นเองนะคะ ถ้า fast ที่เป็น adjective จะแปลว่าเร็วนะคะ แบบว่าเร็วมากนะคะ แล้วก็ adverb ด้วยน้องๆ adverb นะคะ เร็วมาก ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะไม่มี fastly นะคะ fastly ไม่มี มีแค่ fast อย่างเดียวนะคะ ถ้าจะบอกว่าเขา run เขาวิ่งเร็วนะคะ he runs fast นะคะ เราจะไม่พูดว่า he runs fastly จะไม่มีนะ เดี๋ยวพี่ไอชาเขียนให้ใหม่นะคะ he นะคะ ตรงนี้ he runs นะคะ fast แค่นี้นะคะ จะไม่มีการเขียนว่า he runs fastly fast ในที่นี้นะ ขยาย verb ตัวนี้เป็น adverb นะคะ ขยายตัวนี้ ถ้าหนูพูดแค่ he runs เขาวิ่ง มันก็ไม่ชัดเจนว่าวิ่งวิ่งยังไง วิ่งเร็วช้าใช่ปะ แต่ถ้าเราพูด he runs fast ก็คือเขาวิ่งเร็วมากนะคะ ดังนั้น fast เนี่ยมีทั้ง 3 ความหมายเลยนะคะ โอเค recent แปลว่าเป็นปัจจุบันไม่นานมานี้เนาะ ตรงกับ up to date นะคะ ส่วน fast ก็มีหลายความหมายอย่างที่บอกไป มี verb มี adjective มี adverb นะคะ ถ้า verb แปลว่าอดอาหารนะคะ ส่วนตัว adjective adverb แปลว่าเร็วนั่นเอง ancient นะคะ ตัวนี้ ancient แปลว่าโบราณนะคะ แปลว่าเก่าเนาะมีความหมายเดียว high tech แปลว่าทำไมเลย high tech มันจะให้ความหมายว่ามันล้ำหน้านะคะ มันแบบว่ามีเทคโนโลยีล้ำหน้านะคะ จะพูดในเชิงเทคโนโลยีนะคะน้องๆ แต่ในเรื่องนี้เขาพูดถึงตำราเรียน textbook ว่ามันเป็นปัจจุบันนะคะ เราใช้ recent เราไม่ต้องบอกว่ามัน high tech นะคะ132 มา she has an dot dot position in the finance company เธอเนี่ยมีตำแหน่งจุดๆๆนะคะ ในบริษัทที่เป็นด้าน finance คือด้านอะไรเอ่ย finance การเงินนะคะ ดังนั้นเธอมีตำแหน่ง ตำแหน่งภาษาอังกฤษก็คือ position นะคะ ตำแหน่งจุดๆๆนะคะ ในบริษัทด้านการเงิน งั้นเราต้องแปล choice attractive แปลว่า น่าดึงดูดใจนะคะ น่าดึงดูดใจ executive แปลว่าฝ่ายบริหารนะคะ ฝ่ายบริหาร indolent มีความหมายเหมือนกับคำว่า lazy นะคะ ก็คือขี้เกียจนะ Inert แปลว่าเฉื่อยนะคะ แบบเฉื่อยชานะคะ ดังนั้นข้อนี้เราบอกว่าเธอทำตำแหน่งอะไรดี บริหารนะคะ ในบริษัทด้านการเงิน งั้นข้อนี้ตอบ executive position in a finance company นะคะ ตอบ choice B เลย ตัวนี้ เรียบร้อยต่อไป 133 Getting food, medicine and blankets to dot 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 victims is the most urgent priority แล้วบอกว่าการได้รับอาหาร ยานะคะ medicine นะว่ายา blankets คือผ้าห่มน้องๆ to จุดจุด victims ในที่นี้แปลว่า ผู้เคราะห์ร้าย ผู้ประสบภัยนะคะ เหยื่อนะคะ เราบอกเป็นสิ่งที่ the most urgent priority นะคะ คำนี้ต้องรู้แล้วนะ urgent กับ priority เพราะว่าเราเคยเจอไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ urgent แปลว่าเร่งด่วนนะคะ priority แปลว่าลำดับสำคัญเป็นลำดับแรกนะคะ สำคัญเป็นลำดับแรก ดังนั้นพูดง่ายๆว่าการให้อาหารยาและผ้าห่มนะคะ พวกนี้เป็นสิ่งที่จุดๆกับผู้ประสบภัยมากๆเลยนะคะ เป็นสิ่งสำคัญเร่งด่วนลำดับแรกนะคะ ดังนั้น 133 มี choice อะไรบ้างเรามาดูกัน demand นะคะ demand แปลว่าอะไรเลย ความต้องการนะคะ ความต้องการ supply แปลว่าเป็นเสบียงนะคะ เป็นเสบียงให้ flood นะคะ แปลว่าน้ำท่วม blood แปลว่าเลือดนะคะ ทีเนี้ยคำว่า demand กับ supply นอกจากแปลแบบนี้แล้วยังมีความหมายในเชิงเศรษฐศาสตร์ว่าอะไรอีก demand แปลว่าอุปสงค์จำได้ไหมเอ่ย อุปทานก็คือ supply เนาะ ดังนั้นเราบอกข้อ 133 เราต้องดูก่อนว่าเขาต้องการอะไรตรงนี้ getting food, medicine and blankets to ตรงนี้นะคะ คือคำนาม สิ่งที่อยู่ข้างหน้านาม หนูจำไว้เสมอต้องเป็น adjective นะคะ ต้องเป็น adjective แล้วทีเนี้ยคำว่า demand supply คำพวกเนี้ยนะคะ demand supply เป็น verb กับคำนามนะคะ เป็นได้คำกริยากับคำนาม หนูโน้ตไว้ข้างหน้าตรงนี้เล็กๆนะคะ ส่วน supply ก็เหมือนกัน เป็น verb กับเป็นคำนามนะคะ ขณะที่ flood นะคะ น้ำท่วมในที่นี้เราบอกว่าเป็นคำนามได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวขยายได้เหมือนกันนะคะ สามารถที่จะทำหน้าที่เป็น adjective ได้เหมือนกันนะคะ เป็นคำนามเนาะ แล้วสามารถทำหน้าที่เป็น adjective ได้นะคะ blood เป็นคำนามนะคะ ในบริบทนี้เราต้องการพูดว่าเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วม น้องๆ ประเด็นมันอยู่อย่างนี้แค่นี้เลยก็คือ to flood victims นะคะ กริยาหลักเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะคะ คือคำว่า is นะคะ นี่คือ verb หลัก ประธานคืออะไร ประธานคือ getting food, medicine and blankets นะคะ to flood victims นะคะ ยาวมาก แต่ทีเนี้ยตัวหลักเนี่ยคือคำว่า getting นะคะ คือคำนี้น้องๆ ที่แปลว่าการให้เนาะ เป็น gerund verb หลักใช้ is เพราะอะไรที่เกินขึ้นต้นด้วยการหรือความน้องๆ มันเป็นสิ่งที่นับไม่ได้ อย่างเช่นการให้ การให้นับไม่ได้ เราต้องใช้ verb หลักที่เป็นเอกพจน์ ก็คือใช้ is ไม่ใช้ are นะคะ ดังนั้น 133 ตอบ flood victims นะคะ ในบริบทนี้เราพูดถึงเหยื่อผู้ประสบภัยน้ำท่วม โอเคเนาะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไป 134 มา Elections are usually held every 4 years and each candidate represents himself dot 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 his village rather than a particular party นะคะ คำศัพท์ที่ต้องรู้คือคำว่า elections นะคะ แปลว่าการอะไรเอ่ย เลือกตั้งนะคะ การเลือกตั้ง แล้วบอกการเลือกตั้งเนี่ย usually แปลว่าโดยปกติ ถูกจัด are held นะคะ เป็น passive voice แปลว่าถูกจัดขึ้น ทุกๆ 4 ปีนะคะ and each candidate และตัวแทนนะคะ ที่เป็นผู้ท้าชิงนะคะ candidate จะ represent ก็คือเป็นตัวแทน ตัวนี้คือ verb นะคะ เป็นตัวแทนนะคะ เป็นตัวแทนของอะไรเลย หมู่บ้าน ชุมชน rather than a particular party แทนที่จะแสดงตัวว่าเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งนะคะ คำว่า party ไม่ได้แปลว่าปาร์ตี้นะคะ อย่างเดียวยังแปลว่าพรรคการเมืองด้วยนะคะ political party พรรคการเมืองนะ ส่วนคำว่า particular ตัวนี้ก็คือเฉพาะเจาะจงนะคะ พูดง่ายว่าเขาเนี่ยทำหน้าที่เป็นตัวแทนในนามของประชาชนถูกไหมคะ ในนามของชุมชน ไม่ได้เป็นตัวแทนของแบบพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง พูดง่ายว่าเขาก็ต้องบอกว่าเขาเป็นตัวแทนมาจากพี่น้องประชาชนมาแบบแสดงวิสัยทัศน์หรือว่าแบบมาพูดถึงปัญหาของคนในชุมชนเขาถูกไหมคะ134 ตอบในนามของนะคะ on behalf of ค่ะน้องๆ on behalf of แปลว่าในนามของ in front of แปลว่าด้านหน้าน้องๆด้านหน้า next to แปลว่าติดกัน in the middle of แปลว่าตรงกลางนะคะ ข้อนี้ต้องตอบในนามของ on behalf of his village นะคะ ตอบ choice C นะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ต่อไป 135 มา The police เวลาเราเจอคำว่า the police แปลว่าเป็นตำรวจหลายนายจำไว้ ถ้าเป็นตำรวจนายเดียวเราต้องมีคำว่า man หรือคำว่า officer นะคะ ต้องเป็น the police officer or the policeman แต่ถ้าหนูเจอแค่ the police อย่างนี้แปลว่าตำรวจหลายนายเลยนะคะ were able to แปลว่าสามารถ ตำรวจหลายนายเลยสามารถที่จะจุด a set of fingerprints นะคะ แปลว่าลายนิ้วมือตำรวจสามารถที่จะจุดๆนะคะ เซตลายนิ้วมือหลายเซตเลยนะคะ ในที่นี้ from the suspect จากผู้ต้องสงสัยน้องๆผู้ต้องสงสัย ดังนั้นเราบอกตำรวจทำอะไรเลย ข้อ A complaint แปลว่าการบ่น อันนี้เป็นคำนามนะคะ การวิพากษ์วิจารณ์การบ่น maintain นะคะ maintain เป็นคำกริยาแปลว่ารักษา ดำรงไว้ obtain แปลว่าได้รับนะคะ เป็น verb proceed แปลว่าดำเนินการขั้นต่อไปนะคะ เป็น verb ทีนี้เราบอกว่าตำรวจสามารถที่จะอะไรเลย obtain เนาะ เหมือนว่าพูดง่ายว่าตำรวจได้ลายนิ้วมือแฝงมานะคะ ของผู้ต้องสงสัย ดังนั้นข้อนี้ควรจะเป็น obtain นะคะ The police were able to obtain เหมือนตำรวจสามารถที่จะหาลายนิ้วมือมาได้นะคะ เพื่อมาเปรียบเทียบกับผู้ต้องสงสัย ดังนั้นข้อนี้ตอบ obtain 136 มา There was not enough evidence to dot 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 against him นะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า there was not แปลว่าไม่มีนะคะ enough แปลว่าพอใช่ไหม ไม่มีอะไรพอ evidence หลักฐานนะคะ เราบอกว่าไม่มีหลักฐานมากพอที่จะจุดๆเขานะคะ พูดง่ายว่าเราไม่มีหลักฐานมากพอที่จะดำเนินการต่อต้านเขานะคะ against แปลว่าต่อต้าน ดังนั้นคำไหนเอ่ยที่แปลว่าดำเนินการเมื่อกี้เป็นตรงนี้ต้องการ verb ช่องที่1น้องๆ คือคำว่า proceed นะคะดำเนินการนะดังนั้นตอบ D dog เลย 136 There was not enough evidence to proceed against him นะคะ ตอบข้อนี้นะ 137 นะคะ The company aims to aims to เป็นคำที่ต้องรู้แล้ว แปลว่ามีวัตถุประสงค์นะคะ มีความตั้งใจเพื่ออะไร จุดๆ high standards นะคะ มาตรฐานระดับสูงของการดูแลลูกค้า พูดง่ายว่าเขาต้องการอะไรเร็ว รักษามาตรฐานระดับสูงในการดูแลลูกค้านะคะ ดังนั้นข้อไหนที่แปลว่ารักษาไว้ ดำรงไว้ ข้อไหนเอ่ย maintain นะคะ รักษาไว้ ดำรงไว้นะคะ ซึ่ง high standards งั้นข้อนี้ตอบ maintain นะ เรียบร้อยแล้ว เหลืออีกกี่ข้อมา 3 ข้อสุดท้ายวันนี้ 138 my dot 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 was referred to the manufacturers นะคะ คำที่ควรรู้คือคำว่า manufacturers แปลว่าโรงงานหรือผู้ผลิตนะคะ โรงงานหรือผู้ผลิตนั่นเอง อะไรของฉันเลยถูกส่งไปนะคะ refer ถูกส่งนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้าง passive voice นะคะ ถูกกระทำ ถูกส่งไปให้กับโรงงานหรือผู้ผลิตแล้ว ดังนั้นเราทำอะไรเอ่ย เราต้องมีการแบบรีวิวสินค้าใช่ไหม แล้วเราต้องแบบประมาณว่าบ่นว่ามันอาจจะมี flaw น้องๆ flaw แปลว่าอะไรเอ่ย เป็นคำนาม flaw แปลว่ามีตำหนินะคะ มีตำหนิหรือเปล่านะคะ มี flaw มีตำหนิในสินค้าเราก็เลยเขียนนะคะ มีเขียนเป็น complaint ก็คือการบ่น การตำหนินะคะ การวิจารณ์นะคะ สินค้าว่ามันมี ตำหนินั่นเองนะคะ ตรงนี้การบ่น การตำหนิ การว่ากล่าวนะคะ ตอบ complaints ตอบตัวนี้เลย เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเหลืออีก 2 ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะ ของวันที่ 14 มาดูกันสิ The President decision นะคะ decision เจอบ่อยนะคะ ตัวนี้แปลว่าการตัดสินใจ เวลาน้องๆเจอ apostrophe s แบบนี้ต้องแปลจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ แปลว่าการตัดสินใจของประธานนะคะ ประธานาธิบดีแน่เลยในบริบทนี้นะคะการตัดสินใจของประธานาธิบดี จุดจุดจุด public demonstrations นะคะ public demonstration demonstration เนี่ย แปลว่าการชุมนุมน้องๆ คำนี้ ถือว่าเป็นคำศัพท์น่ารู้เลยนะคะ public ก็คือสาธารณชน ถ้าพูดง่ายๆ สองตัวนี้รวมกันก็คือการชุมนุมนะคะ ของชาวบ้าน <laughs> นะคะ ของสาธารณชนของชาวบ้าน คำว่า demonstration นอกจากแปลว่าการชุมนุมแล้ว ยังสามารถแปลได้ว่าการสาธิตได้ด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าหนูไปเจอคำว่า demonstration แล้วก็จะมีหลักๆ คือการสาธิตกับการชุมนุมนะคะ ต้องดูบริบทรอบข้างเนาะว่ามันแปลว่าอะไร ในที่นี้เราบอกว่าประธานาธิบดีน่ะ การตัดสินใจของเขาเนี่ย มันไปจุดๆๆให้เกิดการชุมนุมของชาวบ้านเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นตอบตัวไหนดี provoke แปลว่ากระตุ้นนะคะ เป็นการกระตุ้นนะคะ ปลุกเร้าให้เกิดจุดๆๆนะคะ ปลุกระดมนะคะ provide แปลว่าให้นะคะ provided นะคะ ให้ promote สนับสนุน ถ้าใส่อย่างนี้อ่านออกเสียงว่า promoted นะคะ protested คือการประท้วงนะคะ ทีนี้การตัดสินใจของประธานาธิบดีนะคะ ไม่ใช่ประท้วงการชุมนุม แต่ว่าเป็นการไปกระตุ้นหรือปลุกระดมให้เกิดการชุมนุมของชาวบ้าน ดังนั้นข้อนี้หนูต้องตอบ provoke นะจ๊ะ provoke public demonstrations นะคะ เกิดการชุมนุมใส่ s ด้วยแปลว่ามีหลายม็อบเลยนะคะ หลายการชุมนุมเลย ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ 140 workers were dot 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 with gloves for protection นะคะ workers หมายถึงคนงานนะคะ ถูกทำไมเลย ให้ถุงมือนะคะ เพื่อ protection ก็คือการป้องกันนะคะ เพื่อป้องกันตัวเขาเองเนาะ ดังนั้นข้อไหนเลยที่ให้ความหมายว่าให้นะคะ ก็จะต้องเป็นอะไรเลย Provided นะคะ workers were provided with นะคะ gloves for protection นั่นเอง ข้อนี้ก็ไม่ยากมากนะคะ ตอบ provided ดังนั้นน้องๆค่ะ ใครที่อยากแต่งประโยค promoted กับ protest นะคะ สามารถแต่งมาให้ในคอมเมนต์ได้ พี่ไอชาจะไปช่วยดูนะว่าแต่งมาแบบถูกกันมาไหม หรือว่าถ้ามีตรงไหนที่ทำให้มันแบบสวยงามประโยคสวยงามขึ้น พี่ไอชาก็จะไปช่วยเติมนะคะ ดังนั้นเรียบร้อยแล้วในคลิปของวันนี้นะคะ day 14 ของเราอย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ ใน flashcard เนาะ แล้วก็คำศัพท์กระจุกกระจิกนะคะ ที่เราเจอเหล่านี้ medicine blankets นะคะ ก็เป็นคำศัพท์น่ารู้ที่เราควรรู้เหมือนกันเนาะ นั้นเราก็โน้ตไว้นะคะ เมื่อกี้พี่ไอชาพูดไปแล้วเนาะว่า fastly ไม่มีในภาษาอังกฤษนะคะ fastly ไม่มี มีแต่ fast นะคะ ไม่มีนะ fastly นะคะ ย้ำแล้วย้ำอีก เพราะว่ามันมีแบบข้อสอบมันชอบหลอกนะคะ ให้ช้อยมาอะไรอย่างเงี้ย โอเค งั้น day 14 ของเราจำไว้ว่าทำไมเลย you don't find the happy life you make it นะคะ ถ้าอยากมีชีวิตที่มีความสุข ต้องลงมือทำสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเราเองนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามเลยนะคะ ใครอยากได้ไฟล์นี้นะคะ สามารถพิมพ์สั่งซื้อได้ในราคาแค่ 99 บาทนะคะ แจ้งพี่ไอชาทาง Facebook ได้เลย หนูจะได้ไฟล์ข้อสอบนะคะ ทั้งหมดข้อสอบคำศัพท์เนาะ ย้ำอีกครั้ง 15 ชุด แล้วก็ตัว flashcard อีก 600 กว่าคำนะคะ บวกๆ เป็นคำศัพท์ที่มันจะเราเจอบ่อยในข้อสอบกพ.ท้องถิ่นครูผู้ช่วยนะคะ งั้นขอบคุณสำหรับการติดตามและการให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ สวัสดีค่ะ